คู่นี้น้ำเงินนี่ความเก๋าเป็นมวยประเภทสื่อแปะชั้นครูเลยก็ว่าได้ครับ บุญพาปรากฏผลชี้ขาดบนเวทีครับ
ให้คะแนน
ครับ
ไฟที่แล้วนี่ก็แหมไม่ได้กินเลยครับ
ผู้เอกวันนี้ฝ่ายน้ำเงินพลังทิพย์โรเทพบุตรนี่ชื่อใหม่ศิษย์อุบลพุทธวไพศาลนี่โหแกสู้หน้าดูนะเฮียอุเนี่ย
ป่าอูของเราเนาะ
โอ้สู้ตลอด
ขอให้มีฮะ ไม่มีก็เหมือนมีฮะแกไม่ที่8ก็เพชรเกียรติเพชรบวกทนายมิเชลน่า
โอ้ยแต่ว่าก่อนหน้าอย่าลืม
ครับ
อังคารนี้นะสจวิชิตออกละอ
ครับ
มาดูว่ากิ่งซางเล็กค่าตัวแพงตัวเล็กนะชุดเล็กชุดเล็กนี่สจวิชิตออกละอไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ ครับทนายต่อยก็ฝากด้วยครับครับ
เรือ แต่ตอนหลังก็อย่างว่าแหละครับแกมีเด็กฮะ
อ๋อเหรอ
แกมีเด็ก
เด็กแบบไหนอ่ะ <laughs>
<laughs>
เอาละครับมามวยดีกว่าบนเวทีเดี๋ยวป่าอูจะบ่นสองโฆษกคุณแกลคุณเหม่งนี่บรรยายอะไร
โอ้ยบน บน
<laughs> เอาละครับ
อ้าว มนขาวแดงเอาเดินเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ใจกล้า
ครับป่าอูถ้าเกิดว่าเทพบุตรแพ้อย่าว่าโฆษกนะ โฆษกไม่เกี่ยวนะอยู่ที่เทพบุตรอะ แพ้ชนะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องดูลีลาของมนขาวก่อนว่าจะเข้าทางแข้งของพลังทิพย์หรือว่าเทพบุตรหรือเปล่า
แต่บอกไว้ก่อนแล้ววันนี้มนต์ขาวเจอโจทย์ยากมากครับเพราะว่าพลังทิพย์นี่ถ้าเป็นไก่ตีนี่เหนียวมากต้มแปดน้ำไม่เปื่อยพี่หมิง
โอ้โห แน่นอนแน่นอน
เหนียว หนังเหนียว ดูครับ เกมมวยจังหวะคุณหยุดผมทำนี่โอ้
โอ้ไปเลย
ยจิ้มดอกเดียว
โอ้ทีเดียวน็อกเลยรับ 10,000เลยจากโตโยต้าเคมอเตอร์
เดือด เดือด โอ
โอ้
ป่าอูเฮอยู่เมืองอุบลนู่น
้ โหทีเดียวเลิกเลยนะครับ
โอ้แกจิ้มเข่าด้านขวาเดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมครับ นี่ครับเป็นนั้นว่าเทพบุตรศิษย์อุบลครับ เป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่2เท่านั้นเองเป็นแบบเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ TKO ครับ ไม่ใช่ KO นะ TKO น็อกแบบไวมากครับ จึกเข้าไปครับเข่าขวา เอาตรงบั้นเอวฮะโอ้โหเข้าตรงกระดูก ด้านซ้ายบั้นเอวครับ จึกเข้าไปนี่สะเทินน้ำสะเทินบกจริงๆสะเทือนไปทั้งร่างครับ